สามารถขายเป็น shulker ได้
ทำไมวะ
โดยลำพังแค่ขุดจะครบบล็อกหนึ่งน้องยังน้องยังจะเป็นจะตาย ขุดได้ครบกล่องกล่องหนึ่งอะพี่
ราคามันดีมาก
ต้องใช้เวลาในการกี่ชาติกว่ามันจะขุดถึง
พี่พลอยไปเปิด Industrial Area แล้วก็ไปนั่งทำฟาร์มต้นไม้ป่ะ
ไอ้ลัคกี้ช็อป
อะไรนะ
กูไม่เข้าใจ
เด็กกูไปอยู่ตรงนั้นไปที
ไปดิไป
แต่พี่สามารถสั่ง pre-order ได้นะเหมือนลักกี้อะ
pre-order
กู pre อ๋อใช่ใช่ใช่ pre-order ได้
นี่ไงมึงก็
ลักกี้มัน pre-order เป็น shulker
อันนี้เคย pre-order ไม้ไปแล้ว
กันจัง
ใช่ไหมใช่ไหม
กันจังก็ pre-order น้ำแข็งไอ้ไอ้ลักกี้ไป
อ๋อตอนนี้ตอนนี้คือตอนนี้เยอะตอนนี้เยอะมาก ตอนนี้เยอะมากแล้ว
หมายถึงน้ำแข็งใช่ไหม
ไม่เอากูกูร้านกูไม่รับ pre ไอ้เหี้ยขี้เกียจขุด มีสต็อกเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นอะ
ผมว่าจะทำแบบทำเหมือนกับว่าเหมือนถ้าผมอารมณ์ Hyperloop ในในโอเวอร์แล้วก็ต่อเฉพาะไอตัวที่มันเป็น
เออ Hyperloop อีกแล้วเหรอ
ฮะ
Hyperloop อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
ผมสงสัยเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากที่อยากรู้มานานแล้ว
ฮะ
Hyperloop คืออะไรครับ
Hyperloop มันเป็นยานเคลื่อนที่ในช่องสูญญากาศพอไม่มีสูญญากาศปุ๊บมันก็ไม่มีแรงต้านลมไงพอไม่มีแรงต้านลมปุ๊บมันก็พุ่งไว้ได้แบบพุ่งแบบฟิวฟิวโค้งโค้ง
มันมันมันต้องเรียกว่ามันไม่มีล้อด้านล่างอ่ะ
อะไร
มันเลยไม่มีแรงเสียดทาน
มันมันไม่มันมันก็มันก็ยังโดนแรงโน้มถ่วงดึงอยู่นะ แต่ว่าคือแบบมันไม่มีแรงเสียดทานแบบจากลมซะซะเป็นหลักไงเพราะว่ามันเป็นท่อสุญญากาศ เออ ทีเนี้ยใครอยากจะมาเล่น Asino กับกูบ้าง
Asino เลย
เอเอเอ
เอเอซิโน Asino เอซิ
ได้
ผมนั่งกดอยู่เนี่ย
เห็นไหมโอ้ชื่อผมมันถูกจดจำไปแล้ว
ตุ๊ทู
คนอื่นมาสร้างตามมันกระจอก
เออ
ใครจะมาล้มธุรกิจผมได้โอ้โหฝันไปเถอะ
เออ
แต่ปรากฏถ้า Asino นี่รายได้เยอะกว่านี่โอ้โห
นี่ฮา
รายได้เยอะยังไงกูรวยก่อนแล้ว
มันมีปัญ
หาเงินไปออมแล้ว
พี่เชื่ออย่างหนึ่งเว้ยฟ้าอาเอเอซิโนเนี่ยแม่งรายได้เยอะแน่นอน เพราะมันไม่จ่ายออกเลย
พี่อยากใส่ออกไหมพี่ พี่แบบเดินไปที่จุดสุดท้ายนะพี่แล้วโยนลงไปพี่โอ้โหได้แน่นอน
เออเราขุดกระจกออกเนี่ยแฮกแฮกเกอร์
เออดีพี่โคตรดีเลยเหมือน
คอนเทนต์พี่คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
ปึ๊บนั่นไงโดนแดกเรียบร้อย
หมายถึง
หมายถึง diamond แหละ diamond แหละแถวนี้
ไปอยู่กันแหละ
จะจะเล่นไปไหน
ไม่รู้อ่ะกูอยากเล่นบ้างอ่ะ
ไอ้นายมีไอ้นี่ไหมนายมีเอ้ยไอ้ไอ้มี Ender Chest ไหม
มีพี่มี
อันปากก้ามึงจะเข้า Nether มาทั้งตัวไม่ได้นะเว้ย
ว้าว
ไอตัว Asino อ่ะตอนนั้นผมเล่นอ่ะ แล้วผมอ่ะไปกดค้างอ่ะมันมันออกมาสองครั้งเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ติดต่อกัน
ก็ใช่ไงก็ระบบมันทำกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วถ้ามันพังอันนี้กูไม่รู้นะ
ช่วง นี่มันต้องพุ่งมาอย่างนี้เว้ย เนี่ย ติดติดละติดละ
คือระบบมันทำกันไว้แล้วเว้ยชั้นหนึ่งกันที่กดซ้ำอ่ะ
พี่แป๊บนึงผมผมกำลังไปหาพี่พี่เพิ่งเล่นพี่อย่าเพิ่ง
กูเริ่มเล่นแล้ว
อ่า
ปัญหาคือ
พี่พลอย
เฮ้ยอันกลาง
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้
เมื่อกี้
ไม่ได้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 
เป็นคน
ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
น่าจะจบแล้วมั้ง
เรียบร้อย
ไม่พี่หมายถึงกูติดบั๊กพี่ผมเป็นไปไม่ได้
ฟ้ากูฟ้ากูจบเกมแล้วป่ะ
จบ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 แล้วพี่จบแล้ว
ลองอีกทีหนึ่งมา
ผมกำลังมามาช่วยเหลือ
ช่วยยังไงวะ
แบบว่าโอ้ยของในร้านหมดแล้วอะไรอย่างงี้
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่
กูตายตั้งแต่ด่านแรกเลยเหรอ
ใช่
ต้องกดจังหวะไหนเนี่ย
แป๊บนึงเปิด
จังหวะนรกพี่
Entity Distance กันเพิ่ม
พี่ต้องพี่ต้องกดในจังหวะ dubstep เว้ยเปล่าวะเปล่าวะ
กูว่าไม่ใช่น่าต้องกดใน
จังหวะสามชา
เออตึงโปะตึงตึงตะระโปะตึงอะไรอย่างงี้น่าจะดี
สามชากับสามชาไหมพี่ลองไหมสองชา
ใครพร้อมกดกดเลย
กดละกดละกดละ
พี่พี่อ๋อ
ไปแล้ว
พุ่งไปแล้ว
รอดเว้ยโอเคอันแรกรอดละ
เฮ้ย
อันแรกรอด
เฮ้ย
มันต้องมันต้องดูจังหวะอันแรกอะอย่างเดียวเลย
ทำไมไม่เห็น item วะ
ไปแล้วนี่ไง ไปแล้วสีเขียวแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
สี
สีเหลืองแล้วสีเหลืองแล้วสีเหลืองแล้ว
ถ้าสี
ถ้า dynamic light ไว้อะมัน
เฮ้ยนี่มัน
จะเป็นแสง
จะไปสีสีส้มแล้วสีส้มแล้ว
ถ้าถึงสีแดงต้องเหยียบ
มึงอย่าบังกูดิ
เฮ้ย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 
อะไรวะ
กูเป็นคนแรกที่ชนะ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 เฮ้ยเฮ้ยกูชนะเปล่ากูชนะเปล่ากูชนะเปล่า
ใช่ใช่
ชนะ
เฮ้ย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 
กูชนะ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 
ได้อะไรนะพี่
อันนี้พี่ดูมันเข้าตัวผมเมื่อกี้
โอ้โหกันจัง
เจ็บไหมพี่เย้
แป๊บนะขอนับก่อนโอ้โหคุ้มมากเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เจ็ด
อ้าวไม่
เจ็ด diamond เจ็ด diamond block เหรอพี่
เจ็ด diamond แบบเม็ดเลยเม็ดเล็กๆเลย
ไม่พี่มากกว่าเจ็ดเม็ดเมื่อกี้มันมันมากกว่าเจ็ด
อะไร
ผมผมมีเรื่องเจ็บใจอยากเล่าให้พี่ฟังเลย
ทำไม
คือจริงๆอะพี่ไอ้รอบแรกที่พี่เล่นอะที่ลงคลิปไปอะจริงๆพี่จะผ่านแล้วเว้ยถ้าพี่มาเหยียบไอ้นี่
เออนั่นแหละพี่ก็ลืมดูแต่ว่ามันดีดไม่หยุดเลยเว้ย
เพชรไม่เพชรหมดหรือเปล่า
เพื่อเปิดให้ด่านเพื่อให้ผ่านด่านสุดท้ายเพื่อคืออะไรมันได้
ยังไงคุณดูได้ไหมนะว่าเพชรหมดหรือ
ไม่ได้อย่าไปขุดดู
คือมันได้ยังคือมันคือยังไงพี่
ไม่เหมือนกับว่ามันจะเอาเพชรที่เคยคนอื่นเคยเล่นไปหรอหรือ
เออไอโจ๊กเกอร์เนี่ยถ้าเกิดว่ามึงมากดตรงเนี้ยถ้าเกิดมึงมากดตรงเนี้ยมันจะไอ้นี่ไงมันจะไปต่อได้ถ้าเกิดไม่กดก็ไปต่อไม่ได้
เดี๋ยวนะแล้วทำไมมันจะพลิบอย่างนี้อ่ะ
มันพังเลย
เอาละ
ไม่เพชรมันยังไม่หมดนี่
แล้วทำไมแล้วทำไมมันไม่ขึ้นนะ
redstone ตรงนี้หายเหรอ
พี่มันไม่มีนี่มันไม่มีบล็อก
เออ redstone ตรงนี้หาย
อ๋อ
จริงๆพี่ควรจะได้ทั้งห้าสิบแปดเพชรนี้ในใน hopper นี้เลย
ใครมี redstone ไหมฮะวางวางช่วย
เอาเพชรกูมาเอา redstone มา
เอา redstone วาง
ได้ได้ได้
ได้ห้าสิบแปดไม่ได้เหรอ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าได้ได้ครั้งหนึ่งอ่ะมันจะได้คนของทุกคนที่ได้เล่นไปเลย
งั้นเราต้องให้คนอื่นเล่นก่อนแล้วเรา
ที่ผมมี redstone อยู่ผม redstone อยู่
เว้ยเออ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 ดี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 
พี่พี่พี่ทูไปยอดยืนรอข้างบนเลย
แฟบแฟบแฟบ
แล้วพี่ทูจะได้ทุกเม็ด
ไม่ใช่
กูจะกูจะถีบยอดหน้าเลย ถีบยอดหน้าเลย เอามา
สามสอง
ว้าว
ลำซ้
กูรวยกูจะรวย
พี่ฟ้าพี่ฟ้าดึงออกมาแล้วให้เลยน่าจะจบแล้ว
เออทำไมต้องมายืนรอสงสัย
คิดว่าแบบเออบุญบารมีสูงพี่บุญบารมีสูงคนโปรเยอะคนโปรเยอะ
พี่พี่ได้มาเท่าไหร่พี่ทู
อ่ะแป๊บหนึ่งตอนเนี้ย
ห้าสิบแปด
stack นึงละ
หมดแล้วเหรอ
ห้าสิบแปดห้าสิบแปด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ห้าหกหกสิบหกสิบห้าว่ะ
อยากเล่นอ่ะอยากเล่นอ่ะ
อ่าลองดู
พี่ทูผมมีคำถาม
มันไม่เปิด
คำถาม
กับพี่หนาไหม
ฮะ
กับพี่หนาไหม
หนาอยู่
หรองั้นผมต้องตีพี่ตายสักกี่ทีเพื่อของทั้งหมด
กูบินละอย่าทำฉันมันเปิด
เนี่ยเนี่ยมันปิดอยู่เนี่ยหรือว่าต้องเหยียบก่อน
ไม่ใช่
ไม่ต้องปิดปิดแล้วก็เปิดใหม่
ลองรีลองรีกดกดปิดเครื่องเปิดใหม่
reset
เปิด
สงสัยห้าสิบแปดมันมันเยอะเกินไปพอกอ้าวไม่มา
ไม่ไปเลย
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก
ต้องเอาอันนี้ต้องเอาอันนี้ลงก่อนเนี่ยต้องเอาอันนี้ลงก่อน
อ่าแป๊บหนึ่งพี่ผมขออนุญาต
มองไม่เห็นละไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้เพราะอันนี้ไม่เปิดอันนี้ไม่เปิดจากกัน
อืม
อยู่แล้วกันเยอะแยะวะเนี่ย
เส้นนี้เส้นนี้ก็คืออัน
เส้นนี้มาเส้นตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
นี่นี่พวกเราทำพังแล้วใช่ไหม
พี่พี่ผมมี
ไม่รู้ไม่เห็น
ผมมีสิ่งที่ผมอยากผมเบื่อมากเลยพี่เมื่อเราเล่นไม่ได้ใช่ไหมพี่
อืมเป็นคนที่
ผมว่าผมว่ามันพังเพราะไม้แพงอันนี้หรือเปล่าพี่พี่คะ
หรือว่าหรือว่านี่หรือว่ามันพอเพชรมันหมดแล้วมันก็เลยแบบปิดอะไรเงี้ย
พัง
ไม่ใช่ผมผมว่ามันพังเพราะไม้แพงกันในนี้หรือเปล่า
ไหนไหนไหน
ในในใน hopper เนี่ยพี่
กูว่าตามอารีนามาง่ายกว่า
พี่แก้เสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วพี่เรียกมันทำไม
โอเคโอเค อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เอามันหายไปไหนแล้ว
น่าจะเกมแล้วไง
โอเคครับเกมแล้วก็จบ
คือมันคือบล็อกยังไงพี่ผมผมดูไม่เป็น
คือมันจะเริ่มจากไอ้ตรงมุมขวาบนเว้ยเสร็จปุ๊บน้ำมันจะพัด item ไหลมาปุ๊บแล้วไฟมันถ้าเกิดว่าผ่านจุดไหนมันไฟมันจะติดแล้วก็ติดติดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีกับดักกับดักดักอยู่ถ้าเกิดว่ามึงไม่ผ่านกับดักตรงนั้นไฟมันก็จะไม่ติดต่อเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะสามสามดวงแล้วปุ๊บแล้วมันก็ลงมาปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นทีนี้มันมีไฟสามดวงในโซนสีน้ำเงินก็ต้องลุ้นว่าโซนสีน้ำเงินตรงนี้มันได้โผล่อันไหน
โอเคอันกลาง
อ่าอันกลางปุ๊บมันก็จะไปโซนสีเขียวต่อ
เอาละ
อ่า
แล้วก็เรียบร้อย
เรียบร้อยจังหวะไม่ทัน
โดนแดด
โดนแดด
โดนไอ้นี่พอดี
ใช่
โอ้ถ้าเราเปิด diamond block ไป
ไหนไหนขอร้องมั่งดิ
จริงๆอ่ะพี่ใครใครเปิด Dynamic Light อ่ะจะเห็นตัว item เป็นเป็นแสงอยู่แล้วอ่ะ
อืมไอไอเทปผมไม่ render พี่
Dynamic Light เปิดตรงไหนวะ
โอ้ยเหี้ย
Dynamic Light ใน shader ป่ะ
ผมเปิดไม่มันมีมันมี Dynamic Light แยกอีกตัวหนึ่งแล้วก็ shader อีกตัวหนึ่ง
ว่า
โจ๊กเกอร์นายต้องกดให้ถูกจังหวะ
เล่น Asino ง่ายสุด
เออ
เป็นไงระบบไม่พังเลยการอย่างดี
อ้าว
ระบบได้มาตรฐานระดับโลก
อ่ะ
นี่เว้ยดีไซน์ดีไซน์ของเกมอ่ะนะมันมีอยู่สองประเภทเว้ยมีการใช้ skill แล้วก็การใช้โอกาสเว้ย
ไปละไปละ
แบบเราเล่นง่ายที่สุด
เมื่อกี้ใครกดเนี่ยโจ๊กเกอร์ปะ
ผมผมผม
เออนั่นแหละเกลือเรียบร้อยละไปมึงกดใหม่
โอเคพี่ไม่ไม่กดละเบื่อละบ๊ายบาย
ทูพี่ต้องกดแล้วพี่เมื่อกี้พี่ได้แล้วต้องใช้ให้คุ้ม
โอ้โหมามามา
มุทิตาอุเบกขา
นี่คือ
พี่ถ้า
ชิบ
กูเกลือในเกมชีไม่พอกูต้องมาเกลือในไมน์คราฟเดี๋ยววะ
ต้องประมาณ
เล่นสนามน้ำแข็งกันไหมฮะหรือว่าพังอยู่
ไปไปแล้ว
เฮ้ยมันผ่านได้ยังไงอ่ะ
ผ่านแล้ว รอทีนี้รอเฮ้ยเกลือฉันเกลือ
มีไงบอกเกลือแหละดูออก
เรียบร้อย
ขอแสดงความเสียใจด้วย
มาจานนี้สักตาหนึ่งอุ้ย
คือคันกันจังกันจัง
กด
ทุกอย่างจะผิดทุกอย่างมันจะดีขึ้นเว้ยถ้าเกิดเรามาพังกันตรงนี้เว้ย
โอ้โหโอ้โห
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่ทัวร์แล้ว
เกลือปะวะเกลือเกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะพี่อ่า hopper มันด้านล่างมันจะต่อตึงตึงตึงมานี่นะมันจะต่อมาตรงนี้อ่าเดี๋ยว
กูว่าเกลืออีก
เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันต้องมีเทคนิคขโมยของดิวะ
โอ้โหมึงทำไมเป็นคนชั่วขนาดนี้
ขโมยอะไรวะพี่
ขโมยเพชรที่ทุกคนลงไปเล่นเนี่ย
เอ้าเนี่ยก็หยิบตรงนี้ก็จบแล้วเนี่ย
โอ้ยหยิบก็จบแล้วนะ
เนอะ
เกลือสาม มาละมาละเอ้ยอันนี้น่าจะผ่านเอาเว้ย เอาเว้ย รอลุ้นครับ
ดูดูตรงไอ้เนี่ยไอ้เงี้ยไอ้ตรงบล็อกเรืองแสงอะบล็อกมันเรืองแสงได้อะ
เกม มึงต้องเสียต้องเสียเพชรก่อนสัก stack หนึ่งถึงจะเข้าใจว่ามันเล่นยังไง
ดูไม่เป็นว่ะขอโทษ
คุณมา Asino เนี่ยเพชร stack หนึ่งเล่นตั้งสิบรอบ
โอ้โห
สี่รอบไปเนี่ย
เงี้ยเกลือ
ตั้งหกสิบสี่รอบไปนะคุณไม่ต้องงงเลยแค่ใส่กล่องกดปุ่มก็เล่นได้แหละ
อืม ของดี
ของเขาดีจริง
ทำยังไงถึงจะได้บัตร R member ครับ
ซื้อครับหนึ่ง diamond
เงี้ยเกลือแล้วครับ
อยากซื้อครับ
หนึ่ง diamond block ยังไม่เปิดขี้เกียจเข้าเกม
ไม่นะ
เอาไว้รอตอนนี้คือเข้าแล้วค่อยมาซื้อ
เย้
ใครที่มีบัตร Asino จะได้ไอ้บัตร R member จะได้เข้า clubhouse ฟรี
เจ๊
แต่เขายังไม่มีนะ
ใช่ยังไม่มี แต่คุณจะได้ service อย่างดี
service ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดิวร้านไหนเลยนะ
เราจะมีคุกกี้แจกให้ทุกคนกิน
ว้าว
คุกกี้รสอะไร
ไม่เรามีแครอททองให้กินดีกว่า
เนี่ยดีดี
เงี้ยบอกไม่อยู่แล้วเฮียแม่งเกลือเยอะเกินไป
บ๊ายบาย
เค็ม
คือบางเส้นมันไม่ใช้ไง
อ๋อเหรอไม่ไม่คือปัญหาคือพี่เห็น จุดหนึ่งคิดว่ามันน่าจะเป็นสาย redstone ไอ้ฟ้ามันก็เลยเอา redstone มาเจิมให้หนึ่งจุด เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าพี่ได้รางวัลมาประมาณ สี่ห้าเม็ดมั้งเพชรอะแล้วเสร็จแล้ว redstone มันไม่หยุดไงมันก็แจ๊ะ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 ยิงไอตัว อะไรนะ ไอ dispenser อยู่เรื่อยๆไงก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ไอ้ฟ้ามัน
แห้งอะไร
เออยิงแห้งอ่ะไอ้ฟ้ามันอ่านวงจรมันก็เลยเห็นว่ามันมีเพชรอยู่ใน dispenser ด้านล่างอยู่ แล้ว comparator มันก็ยังจับมันก็เลยยิงแจ๊ะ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 อยู่นั่น
อ่ะแต่เพชรไม่ออกเหรอ
ใช่เนี่ยอันเนี้ยมันหายไป เนี่ยรูเนี้ย
ไหน
รูเนี้ย
อ๋อเดี๋ยว
เออ
อ๋อพี่ใช่ อันนี้มันไม่ใช้
อันนี้มันไม่ใช้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า เพราะว่าอะไรวะ เพราะว่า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 ผมต่อไปตรงนี้แล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน มันจะมีตรงที่อ๋อ เออนี่ใช้ด้วยนี่หว่า
มันมีสองอันนี่ใช่ไหม dropper สอง
สองอันมีสองอันใช่แต่ว่าจริงๆมันใช้ได้แค่อันเดียวอันนี้ผมจะเอาไว้ใส่แบบรางวัลพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
สรุปแล้วคือกูได้แค่อันเดียวใช่ไหม
ฮะก็ก็พี่ได้ไปแล้วพี่ stack หนึ่ง
ใช่กูได้ stack หนึ่ง
เทโด เยอะจังใครมาเล่นเนี่ย
คือ
ไม่น่าจะพังอะนะ
ไม่ไม่คำถามคือมึงตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อ๋อก็คือจะให้หมดเลยแหละก็คือได้ได้หมดอะได้หมด
ได้หมดที่ได้ทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะ
ใช่
อ๋อโอเคงั้นงั้นแปลว่าพี่พี่ถูกต้องแล้ว
ใช่แล้วแล้วพี่ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้
พี่ไลฟ์หรือพี่อัดคลิปหรือเปล่า
อัดคลิปมีหลักฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวดูปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยรอดู
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยคาทารุ
ยัง
ฉันจะบอกว่าวันก่อนที่ฉันชนะ Asino มันเป็นของฉัน เพชรนั้นเป็นของฉัน
นี่นี่นี่พี่
ฉันจะรวย
เสียดายมากเลยตอนนี้พี่ไม่ได้เนี่ย
เออตอนแรก
แปะป้ายเพิ่ม
ตอนนั้นลืมตอนนี้ไอ้อะไรนะครั้งล่าสุดนี้ไม่ลืมละกดละผ่านละ
จริงๆมันมันแบบพี่เห็นตรงนั้นนะ
ตรงไหน
เห็นตรงสีเหลืองไหม
ไอ้เนี่ยนะสีเหลืองเนี่ย
สีเหลืองที่มันมีน้ำแข็งค้างอยู่ตรงนั้นอะที่มันมีพิสตันที่มันดันน้ำแข็งอะ
อ่ะฮะ
เอออันนั้นนะถ้าพี่ได้อันนั้นก็คือแบบผ่านยาวเลย
ก็คือผ่านยาวแล้ว
เป็นทางลัดเป็นทางลัด
อ๋อโอเค
หน้าของแรของแร
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย
แอบชี้ช่อง
ใช่แล้วเขาเป็นลูกค้าประจำ
ป่ะไซมอนฉันรู้ทริคแล้ว
เฮ้ย
เราจะมาปล้นเพชรจากร้าน Asino ให้หมด
เดี๋ยว
โอ้ยได้
จริงๆยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย
จริงสร้างไม่เสร็จเหรออ๋อโอเคโอเครอรอ
มันเหลือแบบปิดวงจรพวกอะไรพวกนี้
รอเวอร์ชันเวอร์ชันศูนย์หนึ่งจุดศูนย์อันนี้แบบเวอร์ชัน beta
มัน beta แต่ว่าช่วงนี้มันสอบไงเดี๋ยวเดือนหน้า
ได้ได้
ตอนนี้ยังไม่ได้เล่น
เดือนหน้าคือเดือนหน้าคือทำ
เดือนหน้าคือสอบเนี่ย มันเริ่มสอบวันที่หนึ่ง
เดือนหน้าคือเปิดเทอมรอบสอง
เปิดเทอมสอง
ไซมอนในระหว่างนี้เราก็ปล้นร้านไปก่อน
เฮ้ย
พี่ทูสรุปว่าพี่ทู
สรุปมันพังอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมลองแบบ
น่าจะไม่พังจ๋า
สรุปพี่ทูลุงคุยกับลุงแล้วใช่ไหมพี่
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้ายส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ